อยากให้คุณมาลอง 300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน 300 Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
สวัสดีครับนี่อยู่ผมแชมป์300 กันในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรากลับมากับรถยอดนิยมของเราฮะที่เราขายดีมากของ 300 Garagelife Showroom นะฮะอย่าช้าเลยครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้นะฮะผมอยู่กับเจ้า Mini Cooper S หลังคาแก้ว R56 ปี 2010.2012 ราคาที่ผมขาย 799,000 บาท แต่คุณไม่ได้สภาพนี้ไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา checklist กันดีกว่าว่ารถคันนี้แม่งเป็นยังไงบ้างนะฮะอ่ะเรามาดูในส่วนของวับแรกที่เราเห็นคันนี้เลยฮะ ไฟหน้าครับ น่าจะเป็นดีซ่านนะครับ ตาเหลืองเลยนะฮะคันนี้ แต่เดี๋ยวเราจะการเก็บงานให้ออกไปตาสว่างสว่างเหมือนทำเลสิกมาใหม่เลยนะฮะ ในส่วนของกันชนหน้าคันนี้ได้มาเป็น John Cooper Works ครับ แต่สีเนี่ยเพี้ยนกับฝาโปร่งนะฮะ เพราะไม่เคยมีการเก็บสีมาบ้างแล้ว แล้วกันชนเนี่ยพอเป็นไฟเบอร์ หรือเป็นพลาสติกนะฮะ มันจะดูดสีทำให้สีกับฝาโปร่งคนละสีกันครับ ไม่ต้องกลัวเราจัดการเก็บงานให้ครับ ในส่วนของล้อแม็กครับ John Cooper Works ครับ ขอบ 17 ตรงรุ่นฮะของ Mini Cooper R56 ครับยางปีโคตรเก่าเลยฮะ ปีแม่ง 14 แต่ไม่ต้องซีเรียสครับ เราเปลี่ยนยางให้ใหม่อีก 4 เส้นในราคา 799,000 บาท คุ้มยัง ยังคุ้มยัง ยังไม่คุ้มไปกันต่อฮะ รถคันนี้นะฮะ กระจกมองข้างนี้นะฮะ ติดติ๊กเกอร์มาเนี่ย เดี๋ยวเราแกะเลยนะฮะ สีเดิมเป็นสีขาว แม่งติดติ๊กเกอร์มาจนซีดแล้วนะฮะ ไม่เป็นไร อยากได้ดำด้านหรือดำเงา อยากได้ลูกโม่หรือลูกซองบอกเราได้ฮะ เดี๋ยวเรา wrap ให้ หรือจะให้เราทำสีให้ก็ได้ในส่วนของหลังคาครับ คันนี้ wrap สีมาเป็นสีดำด้าน อยากให้เรา wrap สีเป็นดำเงาก็ได้ หรือจะให้เราเปลี่ยนสีเลยก็ได้นะฮะ หรือจะให้ทำเป็นแดงขาวก็ได้ฮะ แล้วแต่คุณจะพิจารณามาเลยฮะ มาในส่วนของประตูครับ ซอกในเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อฮะ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดครับ คุณสบายใจได้ฮะว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการอัดข้างอย่างนี้แน่นอน สบายใจได้เลย scuff plate John Cooper Works ครบเลยครับ ในส่วนของพวงมาลัย multifunction ครับ จอ command กลางเป็นรุ่น option เต็มครับ หลังคาสลูป2ตอนร้อนชิบหาย แต่คนไทยชอบครับ เพราะมันคือ option ที่แสดงถึงความเลิศหรูอลังการว่ากูมีตังค์กดได้ทุก option ครับ แต่พอถึงเวลาแล้วมาติดฟิล์มกันร้อนกันหมดแล้วก็แม่งก็ไม่เคยเปิดกันครับ แต่ของต้องมีครับ ตัวเบาะนะฮะ เบาะชุดนี้เขาเรียกว่าทรงเล้า ช่วงนี้อาจจะไม่คุ้นเคย เพราะโควิดเยอะนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปกัน เป็นเบาะหนังสีดำ มีแถบด้านข้างเป็นทรงเล้านะฮะ เอกลักษณ์เฉพาะ Mini Cooper ครับ ภายในสวยกริบครับ ไม่มีแตกไม่มีหัก ตัวพลาสติกด้านข้างไม่มีหักและก็ไม่มีแตกครับ รถคันนี้เลขไมล์ที่ 100,000 กิโลต้นๆนะฮะ เปรียบเทียบกับปีแล้ววิ่งไม่เยอะนะฮะ ปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่าฮะ ชุดแต่ง John Cooper Works มีครบครับ ท่อออกกลางแต่ท่อเป็นท่อเดิมนะครับ รถคันนี้เหมือนเดิมเลยกันชนท้ายตัวรถสีอาจจะแตกต่างนิดกันให้หน่อย เดี๋ยวเราจะการเก็บงานให้หมดครับ รถตรงนี้มีร่องรอยอะไรตรงไหน จากการเก็บงานให้หมดครับ เปิดฝาท้ายมาครับ ฝาท้ายไม่มีการแกะซอกในเดิมจากโรงงาน รถคันนี้สวยจัดไม่ต้องบอกเลยนะฮะ เพราะว่ารถเนี่ยสามารถมองด้วยตาเลยว่า สวยเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนครับแต่ก่อนเราดูด้านหลังเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะวนไปดูเครื่องเลย มาคันนี้เรามา checklist กันต่อว่าคุณจะได้อะไรอีกไหมฮะ แต่ด้านข้างฝั่งนี้สวยจัดเลยนะฮะสงสันกิฟเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประตูฝั่งนี้เหมือนกัน ประตูฝั่งนี้ไม่มีการแกะนะฮะ ซอกในเดิมหัวน็อตเดิมครับ สติกเกอร์เดิมจากโรงงาน เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับ เดี๋ยวเราเปิดเก๊หน่อย เก๊ก็จะมีเอกสารเบื้องต้นนะครับ ที่ของตัวรถอยู่บ้างนะครับ รถคันนี้ชุดแต่ง John Cooper Works ก็มี สีก็สวยนะฮะ ล้อก็แต่ง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องไปพร้อมๆกันดีกว่าว่ามีจุดด้อยจุดเสียอะไรหรือไม่ รอบคันเราเห็นแล้ว แต่เรายังไม่เห็นห้องเครื่องกันครับ เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันฮะ หลังจากที่เราดูรอบข้างเมื่อกี้ไปแล้ว หลายๆ คนบอกว่าเฮ้ยรถมันมีตำหนิเยอะจังวะ ก็รถแม่งใช้งานอะรถไม่ได้ซื้อไว้จอดครับ มันก็ต้องมีเกิดการที่เป็นรอยบ้างนะฮะ ขับรถอาจจะมีกระดงกระเด็นหินนั่งนิดน้อยแต่สบายใจได้เหมือนเดิมครับ ฝากระโปรงมีการแกะขยับฮะ แน่นอนมินิแม่งทุกรุ่นทุกคัน ปี 2010 2011 ปี 06 07 08 ขยับฝาโปรงแทบจะหมด เพราะว่ารถมันใช้ความเร็วสูง เจอสะเก็ดหงสะเก็ดหินปุ๊บ มีรอยฮะ คนที่ใช้มินิจะรักรถครับ ก็ทำความสะอาดเก็บสีต่างๆ ให้รถมันดูใหม่ฮะ ก็เลยมีการแกะขยับฝาโปรงบ้างเล็กน้อยครับ รถซอกในเดิมจากโรงงานหัวน็อตเดิมจากโรงงาน เครื่องไม่มีเยิ้มครับ ผมบอกเลยวันนี้เยิ้มเพราะแม่งอะไรรู้ไหมลงเงา กลัวไม่ใหม่ แต่รถเนี่ยดูซอกข้างในครับ ความสกปรกมันยังไม่ล้างเลยฮะ พนักงานผมมันหมกครับ ก็เลยดูเงาฉ่ำแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันสกปรกอยู่นะครับ คือรถสภาพเดิมจากโรงงาน มากับลูกค้ายังไงมาอย่างนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงราคากันดีกว่า Mini Cooper R56 คันนี้เป็นรุ่น Cooper S เครื่องเทอร์โบครับ เบาะทรงเล้าแถวทองหล่อเลยครับ รถสีแดงเดิมจี๊ดจ๊าดแบบนี้ สวยจัดนางงามเลยฮะ แต่อาจจะมีการไปแต่งหน้าเติมผมหน่อยนิดนึงนะฮะ ให้มันสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นสีรอบคันครับ เราเก็บงานให้หมดเต็มระบบครับ สีเป็นนกแก้วให้แบบเต็มระบบอย่างที่บอกเลยฮะ แล้วก็ล้อเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้น เป็นเกรดยางใหม่นะฮะในระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณอยากอัปเกรดยางเทพเติมส่วนต่างมา เดี๋ยวเราจัดการให้ฮะ รถคันนี้ปี 2010.2012 ใครที่สนใจนะฮะ เลขไมล์100,000 กิโลไม่สามารถเช็คเลขไมล์ได้นะฮะ แต่เราการันตีได้อย่างหนึ่งว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอน และผิดกฎหมาย ทางผมนั้นยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้คุณทันทีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับ ราคานี้ฟรีเคลือบแก้ว ฟรีสปาภายใน สปาห้องเครื่องถ่ายของเหลวแบบเต็มระบบเครื่องเกียร์เฟืองท้ายคุณเต็มระบบครับ เก็บสีให้คุณรอบคันเปลี่ยนยางให้ใหม่ 4 เส้นครับ พอยังแค่นี้กูจะไม่เหลือแล้วนะฮะอ่ะสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อด่วน 0852504444 ย้ำอีกรอบหนึงฮะ 0852504444 และ Line Official ของโชว์รูมครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับ Channel YouTube ถ้าดูแล้วไม่ชอบพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเลยฮะหรือถ้าดูแล้วชอบพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับผมแอบอ่านทุกคอมเมนต์ครับทุกคอมเมนต์ที่คุณพิมพ์มาทั้งดีและไม่ดีผมแอบอ่านแล้วนำมาปรับปรุงแล้วก็นำมาเป็นกำลังใจให้กับผมทุกครั้งที่ทำคลิปต่อไปฮะสำหรับผมวันนี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ บอกเลยฮะเดือดเดือดเลยฮะ
อยากให้คุณมาลอง300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน300 Garagelife คุณอย่ามัวแต่มองลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ